อัสสลามุอะลัยกุม เจอกันอีกครั้งนะครับกับคุณครูอาบูคอลีซาแม
ให้นักเรียนเตรียมสี ให้พร้อม เพราะว่าครูจะให้ระบายสี รูปที่ครู ให้ในใบงานนะครับ นักเรียนดูรูปสังเกตดู ในรูปมีรูปอะไรบ้าง แล้วก็ให้ให้นักเรียนระบายสี นะครับ ให้เรียบร้อย และ ให้นักเรียนเพิ่มความเข้มของเส้น ในรูป ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ ครูก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์